เนี่ยครับวิดิกนะจังหวะเบียดจังหวะอะไร ด็อกบาร์ตัวใหญ่ๆเขาก็เบียดได้หมดนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังครับผมลูกพี่เมฆเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรารีวิวอีกแล้วเองมันบ้าวีดิกอ่าเนบัญญาวีดิกนะครับตัวนี้กองหลัง ซี บี สามทับห้า สองฟุต stamina กี่หลอดอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลอดนะครับแล้วก็สองดาวเป็นตัวแมนยูนะครับ skill boost tackling นะจุดเด่นของเขาเนี่ยอ่าผมให้ดูค่าพลังเลเวลเต็มก่อนนะ ซี บี หนึ่งร้อยสิบหก โอ วี อาร์ เลเวลเต็ม สามสิบ นะครับ นี่จุดเด่นเลย marking reaction standing tackle sliding tackle นะครับ ประมาณนี้เนี่ย heading เต็ม awareness เต็มนะครับ โอ้โห เต็มกับทุกช่องล้นแทบทุกช่อง ตัวนี้เนี่ยส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ น้ำหนัก แปดสิบสี่ มี Dive into Tackle Power Header Team Player นะครับทำให้ตัวนี้เล่นในโหมด Manager ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็โหมด Head to Head ชนถึงกับคือแซะบอลทิมบอลชนบอลเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับสาย Pressing นะครับ วันนี้ผมจะเอามารีวิวในแผน สี่ สาม สาม Holding ซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่คิดว่าน่าจะได้รับบททดสอบเยอะพอสมควรสำหรับตัว ซี บี นะครับ เพราะว่าปกติผมเล่นหลัง สาม มันอาจจะมีกองหลัง สาม ตัวช่วยกันเล่นได้เยอะ ลองดูว่ากองหลังเซนเตอร์แบ็กสองตัวเนวันยาวิดิกจะตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ ไปรับชมกันเลยในเกมครับ เราจะดูทั้งสองแบบก็คือภาคพื้นกับภาคอากาศนะครับ ภาคอากาศเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เวลาโดดอ่ะมันชอบ take ตัวสูงๆสำหรับวีดิก แต่ถ้าโดนแบบจริงๆจังๆแบบเขาหม่งโล่งๆอ่ะนะก็ไม่ต้องสืบนะ จะให้ตัวไหนมากันลูกหม่งมันก็คงจะยาก จะเป็นเป็ดวัสุทัศน์ก็คงกันไม่ได้ นะครับเกมนี้รู้ๆกันอยู่ อ่ะ ไปดูกัน สำหรับ สี่ สาม สาม Holding กับ เนวายาวิดิกส์นะครับ วิธีเล่นเกมรับก็ดูเอาเองนะ ว่าเล่นแบบไหนนะ ขอบคุณครับ ดีจริงๆ ต้องการทำอะไรนะ การเปิดบอล โอเคนะ เปิดบอล ได้เรื่องอยู่นะครับ วิเอล่า ยิงซ้าย ไม่ได้เรื่อง วิเอล่ายิงซ้าย เอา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 ฝั่งตรงข้าม เน็ตนะ
Denzel Dumfries. Hakan Çalhanoğlu. Qué bien parado que estaba para cortar.
เอามาดินี่ดันขึ้นมาเลย ดูการยืนตำแหน่งนะ ก็โอเคนะครับ ลงลึกอยู่ ไม่ได้แบบลอยขึ้นมา
Didier Drogba. Otra vez la bocha cambia de dueño. Ronaldinho.
นี่เพิ่งได้มาเหมือนกันพี่เหยิน
Ahí tiene la pelota atadita, puede ser una buena.
โอ้โห ดูครับ ดูการฝ่าวงล้อมไหม
Y ahí le llega la ayuda.
ฝ่าวงล้อมไหม
Dentro del área llegó a barrer. Gran acción para recuperar la pelota en su área.
ควาลัสเคเลียครับ โดยคาฟู
Paolo Maldini con el balón.
วิดิกยังไม่ค่อยได้รับบททดสอบเท่าไหร่
Garrincha.
แต่ต้องรอดูจังหวะแบบ
Hola. Mira que se hace dueño de la pelota. Garrincha. Hola de su chance. La tiene gol.
ฮาแลนด์ นี่เรารีวิววิดิกนะ แต่ว่า
El
ผมก็อยากจะให้ดูด้วยว่าถ้ามันไม่ได้มีจังหวะจ่อๆหรือจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ปกติมันยืนตำแหน่งเป็นยังไงนะครับ
Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
ก็ดูกันเอา เดี๋ยวอาจจะปล่อยให้เขาเล่นเกมรุกเยอะหน่อย จะได้สัมผัสกับวิดิกบ้าง
Militao. Clarito ha quedado, es falta, tiro libre.
ลูกกลางอากาศเดี๋ยวน่าจะได้เห็นวิดิกเล่นนะครับ ปล่อยเขายิงเลย
Este tiro libre queda fantástico en las manos del arquero. Ojo que el árbitro está sumando tres minutos al partido. El árbitro que nos dice que se ha terminado la primera parte. Todo en orden, señor árbitro, cuando usted quiera podemos comenzar ya el segundo tiempo.
ความ คล่องตัว ก็จะช้านะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบพลิกตัวเร็วนะครับ ถ้าเทียบกับมาดินี่ เทียบกับตัวอื่นๆ ไม่ได้แบบ
Ronaldinho.
agility สูงขนาดนั้น
Ruud Gullit. Magnífico ahí abajo. Y ahí sigue entusiasmado, sigue adelante. Le pega Gullit. ¡Gol! ¿Qué me contás, Marito? Dos goles de ventaja ya.
Yo creo que no sé si es merecido, pero los goles son los que marcan la diferencia.
Y por ahora el marcador está dos a cero. Buen trabajo de la defensa.
จ่ายบอลเฉยๆนะ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ครับ
Le queda todavía media hora al compromiso.
Ruud Gullit. Está transitando el perímetro del área, buscando un espacio. A este no lo paran hasta que llegue a abrazarse el gol. Esta pelota le quedó a Kevin De Bruyne. Le puede pegar De Bruyne. Ha pegado la pelota en un defensor.
สรุปแล้ววิดิกกูได้ทำอะไรบ้างยังอ่ะดูลูกกลางอากาศหน่อยดิ โอ้โหไปยืนสักไกลเลยวิดิกกู
Ronaldinho. A ver en qué termina esto. Qué bien se la han quitado. Ahora pueden respirar tranquilos.
อ่ะมาวิดิก ได้ดวน
Bukayo Saka. Y míralo cómo se va al arco rival. Se viene y está acompañado. Ahí la tiene Courtois sin apuro.
ยืนประคองประคองเอาไว้ได้ความเร็วมีนะฮะเมื่อกี้เห็นเลยว่าตามทันแต่ว่าจะตามหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
Estamos llegando a seis minutos para terminar el partido.
ครับ
Ese es para Holland. Y está.
โอ้เกมรับกองกลางมันเหนียวแน่นว่ะเกมนี้ บอลไม่ถึงวีดิกเลย
No tiene nada, ¿eh? Le pegó.
อันนี้เป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราคุมกองกลางได้มีประสิทธิภาพ นะครับ
Se viene el cambio.
บอลจะหลุดไปถึงกองหลังก็คือแค่จังหวะสวนกลับ
Si cambian las cosas en la cancha. La diferencia es más amplia todavía, tres a cero.
แล้วก็ คุมกองหลังดีๆ จริงๆการรีวิวกองหลังนี่ยากเหมือนกันนะ ถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจปล่อยให้เขา
Todo
เอ่อ
lo gana.
ทดสอบกองหลังนะครับ
Todas las oportunidades y las
เดี๋ยวเกมต่อไปผมจะลองเอา วิดิกเล่นหลังสามดูแล้วกันหลังสามเดี๋ยวดูว่าวิธีการเข้าบอลอะไรต่างๆนานาเป็นแบบไหนเพราะว่าหลังสามเนี่ยอาจจะได้รับบททดสอบกับการยืนดวลกับกองหน้าเขาค่อนข้างเยอะหน่อยเดี๋ยวดูเกมหน้าครับ อ่ะหลังสามผมใช้เนมันยาวิดิกเป็นกองกลางเออขออภัยเป็นกองหลังตัวตรงกลางนะครับนะยืนตรงกลางเพื่อเข้า tackle ก็เปรียบเสมือนเป็น ซี ดี เอ็ม อีกตัวหนึ่งไปเลยเดี๋ยวดูกันว่าเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ได้ชนมั่วซั่วไม่ได้วิ่งแบบเข้าปะทะแบบ หนักแน่นนะเท่าไหร่นะเป็นสไตล์ดักบอลลองบอลอ่านเกมซะมากกว่า นะครับก็ จะเห็น pressing ก็จังหวะที่มันควรจะเป็นเท่านั้น เล่น pressing ไม่ค่อยเป็นนะต้องมีคนมาสอนผมเล่น pressing ไม่ได้เลย
Maravilloso estadio
พยายามฝึกอยู่เหมือนกันครับ
para disfrutar del partido. Con Mario Alberto
press ที่ไรพังทุกทีอะผมอะ
todo listo con los papeles en
อ่ะมาดูกันครับ สามสี่หนึ่งสอง
desde este lugar de transmisión.
Vamos a ver, el equipo del Wolfsburg estará chocando contra el Benfica.
Realmente, Fernando, estos partidos
เกมนี้อาจจะเล่นเกมรับเป็นส่วนใหญ่นะครับ
Ojalá que lo sea.
Bukayo Saka. Han sido pacientes y juegan y juegan y juegan esperando un espacio. No pudieron terminar bien lo que pintaba para una gran jugada. Y por ahora sigue con la pelota. Ahí le llega el apoyo.
ฟาว
El árbitro ha decidido marcar penal. A ver qué hace ahora con la que tiene. ¡Gol! ¡Qué bien le pegó esa pelota!
¿Qué habrá comido antes del partido? Porque le pegó con alma y vida y fue un golazo.
Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
ครับนี่นักเตะเทวดาสมชื่อ อ่ะเดี๋ยวอาจจะได้เห็นลูกโหม่ง
Esa pelota casi llega, mala recepción, balón al lateral.
ของเนมันยาวิดิกบ้างในบางจังหวะนะครับ
Brillante cambio de juego. Tuvo pelota en la entrada. Ruud Gullit. Ahí la tiene Johan Cruyff.
อ๋อ
Le ha caído bastante mal errar ese disparo.
¿En algún momento se equivocará y acertará entre los tres palos?
Hakan Çalhanoğlu. Bukayo Saka. Didier Drogba.
เนี่ยครับวิดิกนะจังหวะเบียดจังหวะอะไรด็อกบาตัวใหญ่ๆเขาก็เบียดได้หมดนะครับ
Pacientes en la creación del juego, pero perdieron el balón.
ดักบอลเบียดบัง เกมนี้อาจจะได้เห็นวิดิกเยอะหน่อย
Esa La domina Johan Cruyff. Pónganse de pie que la tiene Cruyff.
โอ้โห คลอยฟ์กู
Zinedine Zidane. Zizou. Garrincha. Toca y toca y no se abre ese espacio. Y lo que parecía una gran jugada termina en nácaras. Es así como llegamos al final del primer tiempo a descansar. Se viene un cambio en
ส่วนใหญ่เวลาได้ดวลเนี่ยไม่ค่อย พลาดนะวิดิก
Se viene ya el arranque del segundo tiempo del partido.
เหลี่ยมบอลเขาดีเพราะตัวเขาใหญ่ครับ
Ojalá, Fernando, que este segundo tiempo sea muy parecido al primero.
Ahí la tiene Johan Cruyff. Zidane que espera la pelota. Tenían ocasión grande para hacer algo interesante. Termina el saque de arco. Virgil van Dijk. Militao. Teo Hernández. Hakan Çalhanoğlu.
อืมเดี๋ยววิดิก
Quieren abrir esa defensa. Qué buen juego de toque y toque.
เหยินนี่ผมพูดตรงๆ ดีกว่าเป้เยอะเลยนะ ทั้งจ่ายบอลทั้งเลี้ยงบอล
Toque más treinta minutos le quedan al partido.
มีแค่ความเร็วความแข็งแกร่ง แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ ไม่ต้องใช้ความแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นไปวะ
Holland. La puede clavar Holland. Era una oportunidad clara y no logran aprovecharlo. El peligro se esfuma.
จังหวะวิ่งตามเห็นปะ เห็น เอ ไอ วีดิกวิ่งตามไหมครับ ก็จะวิ่งตามทันได้เร็ว
Hakan Çalhanoğlu. ¿Será que se viene el gol ahora?
เนี่ย
Hasta acá llegó
วิ่งเข้ามาแท็ก
corta defensivo.
แท็กจากข้างหลังก็ ก็ได้บอลนะครับ แต่ว่าต้องระวังด้วยนะ เพราะว่า บางทีมันฟาวล์ครับท่านผู้ชม
Garrincha. Ahí tiene con quién apoyarse. Garrincha. Rafael Leao. Ha conseguido despejar la pelota. Seis minutos más y nos cuentan cuánto le suma el árbitro. Hakan Çalhanoğlu. Militao. Teo Hernández.
เนี่ยครับวิดิก
Le ha quedado muy bien la pelota y
เอาเวเน็ตมันดีนะ ดักบอลดักอะไร ถ้าเราสวิตช์ตัวดีๆ แม่นๆเนี่ย ผ่านยากครับวิดิก
Hasta acá llegamos.
อ่ะ ผมว่าน่าจะครบถ้วนนะ หลังสี่ หลังสาม แต่แนะนำว่าหลังสามเนี่ยให้วิดิกยืนตรงกลางนะครับ เพราะว่าบางครั้งเขาจะได้มีจังหวะในการ tackle แทนตัว เอ่อ ซี บี สองฝั่งนะครับ ซี บี สองฝั่งควรจะเป็นตัวเร็วๆ เอาไว้วิ่งไล่ วิ่งลองบอลอะไรประมาณเนี้ย คิดว่าน่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นน่าสนใจกับเนวัญญาวิดิก และราคาตอนนี้ก็ไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าจะไปซื้อก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆกับ ตัวระดับ ซี บี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบ เองด้วยนะครับ ไม่ถึงด้วยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆเท่านั้น ลองเล่นกันดูถ้าชื่นชอบตัวอย่างเนวัญญาวิดิก แล้วก็เป็นแฟนแมนยูผมคิดว่าควรจะซื้อ อย่าไปใช้เลยเวอร์จิลฟันไดอะ ผมว่าไม่ไหวเนวัญญาวิดิกดีกว่านะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ